จะพักปุ๊บต้องมีการหมดเลยนะตอนนั้นเทาเลยนะเทาเลยนะ เรามาเสียเวลาตอนน้ำท่วมมา ส่งงานอีกคันนะครับเด้อ นี่ก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นงานเกรด C เด้อครับเด้อ เป็นงานเกรด C เป็นงานเกรดหยาบที่สุดในอู่ ที่อู่สิมีงานเกรด A B C เด้อครับ ตามข้อตกลงเลย ทุกเกรดงานมีตำหนิคือกันเบิด สิมีมากมีน้อยนะครับ เพราะเป็นงานฝีมืองานแฮนด์เมดเนาะ จั่งใดมันก็มีแท้ละ อันนี้ก็เป็นรถลูกค้าเก่าครับ อันนี้เป็นคันที่ 3 ที่ 3 หรือที่ 4 แล้ว ผมจำบ่ได้ เพิ่นเอามาเฮ็ด ความเงา ความงาม ความสวยงามก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้แหละ อ่ะ ให้เบิ่งใกล้ๆ เอาประมาณนี้แหละครับ ถ่ายไกลหลายก็ว่ามันถ่ายจั่งใดก็งาม เอา ผมก็จ่อให้เบิ่งจั่งซี้ล่ะ เอา เบิ่งจั่งซี้ล่ะ เอา เบิ่งเอาโลดนะครับ จั่งใดก็ขอบคุณครับลูกค้าเก่า เรียบร้อย ส่งงาน ฉ่ำๆ สวยๆ สีพื้นระบบแห้งช้า ทินเนอร์อะคริลิกนกแก้วแท้ สี 2K นิปปอน แลกเกอร์เป็นระบบแห้งช้า งามตรงปก ฉ่ำอยู่แล้ว บ่ต้องห่วงว่าบ่ฉ่ำ จั่งใดก็ฉ่ำ